มีหลานจบปริญญาตรีอยากได้เงินเดือน 25,000 ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นถ้าอยากได้นโยบายทั้งหมดนี้ต้องเลือกพรรคอะไรคะ พรรคอะไรนะ พรรคเพื่อไทยพร้อมแล้วพี่น้องพร้อมเลือกตั้งแล้วหรือยัง พี่น้องคะวันนี้การเลือกตั้งครั้งนี้เดียต้องบอกเลยว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเราเตรียมพร้อมบุคลากรไว้เยอะมากๆเพราะว่าเราเห็นว่า8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องมีความเดือดร้อนมีความทุกข์ร้อนกันยังไงใครมีหนี้เพิ่มขึ้นบ้าง8 ปีที่ผ่านมา ไหนขอเสียงคนที่ต้องไปกู้หนี้นอกระบบหน่อยสิ ไหนใครขอเสียงใครโดนเจ้าหนี้โทรตามทุกวันเลยดิ ไหนขอเสียงคนหนีเจ้าหนี้มาฟังปราศัยที่นี่หน่อยสิ ถ้าอยากหนี้หายอยากรวยขึ้นอยากรายจ่ายลดลงอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นต้องเลือกพรรคอะไรคะ พรรคอะไรนะ พี่น้องคะขอให้เชื่อใจ ขอให้มั่นใจในพรรคเพื่อไทยเพราะอะไรรู้ไหมพี่น้องเพราะว่าพรรคเพื่อไทยเรามีรากฐานมาจากพรรคไทยรักไทยใครจำพรรคไทยรักไทยได้บ้างคะ พอพรรคไทยรักไทยเสร็จเรามีพรรคพลังประชาชนใครจำพรรคพลังประชาชนได้บ้าง ใครเคยเลือกพรรคไทยรักไทยกับพรรคพลังประชาชนบ้าง งั้นครั้งนี้มาเลือกเพื่อไทยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ พี่น้องคะที่เดียต้องไล่มาตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนและก็มาเพื่อไทยเพราะว่าเดียอยากจะบอกให้พี่น้องรู้ว่าเราเคยทำมาแล้วเราเคยทำมาก่อนและเราทำสำเร็จมาแล้วจริงไหมคะ จริงไหมคะ พ่อแม่พี่น้องรวยขึ้นจากไทยรักไทยหรือเปล่า ทำมาค้าขายดีขึ้นหรือเปล่า งั้นขอโอกาสให้พรรคเพื่อไทยได้ดูแลพ่อแม่พี่น้องอีกสักครั้งได้ไหม พรรคเพื่อไทยไม่ได้สสคลองเตยมันวุดวิดวุดวิดอย่างเงี้ยพอมาการเลือกตั้งที่จะถึงเนี้ยขอพรรคเพื่อไทยให้บิ๊กเบนชนะขาดไปเลยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ถ้าได้ปุ๊บ การเลือกตั้งครั้งนี้มีบัตรเลือกตั้งกี่ใบ กี่ใบ ใครว่า1 ใบขอเสียงหน่อย ใครว่า2 ใบขอเสียงหน่อย พรรคเพื่อไทยครั้งนี้เราไม่อยากแบ่งคะแนนให้ใครนะคะพี่น้องคะเราต้องให้ได้เสียงเกิน310เสียงขึ้นไปเราถึงจะได้นายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยดังนั้นแล้วในการเลือกตั้งเรามีบัตรเลือกตั้ง2 ใบพี่น้องต้องเลือกพรรคเพื่อไทยกี่ใบคะ กี่ใบคะ สัญญาแล้วนะ จะไม่แบ่งอีกใบไปให้คนอื่นใช่ไหม ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาบอกว่าใบหนึ่งเลือกเพื่อไทยอีกใบหนึ่งไปเลือกเขาพี่น้องชาวคลองเตยจะให้ไหมคะ ถ้าให้เดี๋ยวงอนจริงๆนะ อย่ามาง้อนะ ค่ะงั้นก็ อย่างที่บอกนะคะว่าพรรคเพื่อไทยคราวนี้เรามาพร้อมนโยบายที่จะมาสร้างรายได้ลดรายจ่ายขยายโอกาสให้เงินในกระเป๋าพ่อแม่พี่น้องนะคะมั่งคั่งพ่อแม่พี่น้องจะมีรายได้นะคะวันละ600 บาทภายในปี 2570 นั่นหมายความว่าอีก 4 ปีนับจากนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลคนที่ได้ค่าแรงรายวันจะต้องได้ขั้นต่ำ600 บาทแน่นอนค่ะเอาไหมคะ เอาไหมคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะพี่น้องคะใครมีลูกเรียนลูกหลานเรียนปริญญาตรีบ้างขอเสียงหน่อย ทุกวันนี้ได้เงินเดือนขั้นต่ำ 15,000 บาทใช่ไหมคะ แล้วจำได้ไหมคะว่าใครเป็นคนขึ้น 15,000 บาทให้จำได้ไหม ใครเอ่ย ยิ่งลักษณ์ป่ะถ้าใช่ยิ่งลักษณ์ขอเสียงหน่อย มาคราวนี้ค่ะพี่น้องถ้าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลแน่นอนว่าภายในปี 2570 ลูกหลานพ่อแม่พี่น้องที่เรียนจบปริญญาตรีมีเงินเดือน 25,000 บาทแน่นอนค่ะ เท่านั้นไม่พอค่ะเรายังมีเรื่องโรงพยาบาลอีกใช่ไหมคะเราจะมีโรงพยาบาลใกล้ๆบ้านนะคะรวมถึงศูนย์ฝึกอาชีพค่ะใครเก่งด้านไหนพ่อแม่พี่น้องมีลูกหลานเก่งด้านไหนอยากเรียนเพิ่มเพื่อหารายได้พิเศษพรรคเพื่อไทยจัดให้ค่ะเอาไม่เอา เอาไม่เอาคะ จริงๆเรายังมีนโยบายอีกมากมายเลยนะคะที่รอจะให้พ่อแม่พี่น้องนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะเรายังมีเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาที่พ่อแม่พี่น้องสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตนะคะรวมถึง เงินเดือนต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวว่าคงสสผู้สมัครแต่ละท่านเนี่ยก็คงจะได้มาบอกให้พี่น้องทราบกันแต่มาวันนี้แค่มาเห็นพ่อแม่พี่น้องเป็นพันๆคนอยู่แค่นี้เดียและพรรคเพื่อไทยก็ดีใจแล้วค่ะขอเสียงเฮดังๆหน่อยได้ไหมคะ ค่ะก็ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดวันนี้เรามาผักคลองเตยกันแล้วเราคงมีโอกาสได้ไปที่เขตอื่นๆอีกแล้วก็เมื่อมีการสมัครสสเมื่อไหร่ได้เบอร์คนแล้วได้เบอร์พรรคแล้วแน่นอนค่ะเดียจะกลับมาหาพ่อแม่คลองเตยอีกครั้งค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคุณขัตติยสวัสดิผลครับผ
ค่ะ
ม
ขอเสียงดังๆเลยค่ะ พ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ด้านหลังของเวทีนะคะ ตอนนี้นะคะทยอยเดินทางเข้ามานั่งข้างในได้นะคะ ยังพอมีเก้าอี้และพื้นที่อยู่ค่ะ
ใช่ครับ แต่ต้องรีบหน่อยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเริ่มกันแล้วนะครับผม
เราเริ่มกันเห็นไหมคะว่าวันนี้เนื่องจากว่าคลองเตยเป็นพื้นที่แรก และพรรคเพื่อไทยให้ความสำคัญค่ะ